สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง ครู NICK IT นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา พามา unbox นะครับ เมนบอร์ด ขนาด ITX นะครับ ยี่ห้อ นี่ครับ TOPC นะครับ TOPC ซึ่งเป็น บอร์ดที่ผมสั่งมาจากจีนนะครับ ผ่านทาง Shopee นะครับ นี่ครับด้านหลังกล่อง ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับนี่ครับ TOPC นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เปิดออกมาก็จะเจอ ตัวเมนบอร์ดนะครับ ซึ่ง เมนบอร์ดตัวนี้มัน จะแตกต่างจากเมนบอร์ด ITX ทั่วไปคือ มันเป็นเมนบอร์ดที่มี CPU นะครับ ติดมาให้เลยนะครับ ติดถาวรเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะแกะออกได้นะครับ นี่นะครับ ติดถาวรเลยนะครับ ข้างในจะมีชิป CPU นะครับ จะเป็น Ryzen 7745 HX นะครับ ตัวนี้นะครับ ความแรงก็จะเท่าๆสูสีกันกับ Ryzen 5 7500F นะครับ ชนกับ 7500F Ryzen 5 นะครับ นี่นะครับ ก็คือมันจะปิดมาให้เลยนะครับ ก็เราก็ใส่ ตัวชุดระบายความร้อน CPU ได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปติดตั้ง CPU เพิ่มเติมแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี แรมมาให้ 2 สล็อตนะครับ ซึ่งรองรับ แรมสูงสุดได้ที่ 32 นะครับ 32 จิกนะครับ รองรับแรมได้ 32 จิก แล้วก็ มี ชิลนะครับ ที่เวลาใส่การ์ดจอนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เพิ่มความแข็งแรง แล้วก็มี ที่ใส่ SSD นะครับ1สล็อตนะครับ 1สล็อต อ๋อข้างหลังก็ใส่ได้อีก 1สล็อตเหมือนกันนะครับ SSD ใส่ได้อีก 1สล็อต รวมแล้วก็เป็น 2 สล็อตนะครับ ก็คือด้านหน้ากับด้าน หลังนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับใส่ ก็ มี ไฟนะครับ นี่ครับช่องเสียบไฟมี 8 รูนะครับ ก็ใส่ไฟ ก็กำลังไฟได้เต็มที่นะครับปกติมันจะมี6นะครับอันนี้ก็8นะครับก็ถือว่าบอร์ดเล็กแต่ว่าก็ รองรับไฟที่กระแสไฟฟ้าเยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับ มี heat sink มี sink นะครับระบายความร้อน นะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ มี Wi-Fi ในตัวนะครับมีบลูทูธนะครับมีแล้วก็ Wi-Fi ในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตรง ในกล่องมันนะครับว่ามันมีอะไรอย่างอื่นอีกบ้างนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับเขาก็จะมี สาย SATA นะครับมาให้1เส้นนะครับ สาย SATA มาให้1เส้น แล้วก็แถม ตัว Liquid Cooler นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น เสารับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ คู่หนึ่งนะครับซึ่ง จะเอาไว้ติดกับ ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับเสา Wi-Fi นะครับ ก็ผมซื้อมาก็ในราคา ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 6,700 บาทนะครับ 6,700 บาทก็ถือว่า คุ้มอยู่นะครับ ซึ่งความแรงของมันก็จะ เทียบเท่ากันกับ Ryzen 5 7500F นะครับความแรงของมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่รู้สึกว่าตัว 7500F นี่ single core อาจจะ แข็งแรงกว่านะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่อง multi-core ก็ตัวนี้ก็ จะ แรงกว่านิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ กล่องก็มีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากก็ จะประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์นะครับแปะลิงก์ Shopee ให้นะครับ ก็สามารถกดเข้าลิงก์ผมได้นะครับผมก็จะได้ ถือว่าสนับสนุนช่องผมนะครับผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการขายทาง Shopee ด้วยนะครับก็ลองคลิกเข้าไปนะครับ ก็ ขอจบคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ unbox ตัว TO นะครับ TOPC Uniki นะครับ Ryzen 7 นะครับ 7745HX นะครับ CPU ติดมากับบอร์ดนะครับ ก็ หมดแล้วนะครับสำหรับการ unbox นะครับ ผมก็ขอจบ คลิปนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ